Isuzu All New ตัวใหม่นะครับปี 2020 ขึ้นไปก็สามารถติด Push-start อย่างนี้ได้นะครับเรามาดูการสตาร์ทด้วยรีโมทก่อนนะครับขั้นแรกก็ต้องล็อกรถก่อนนะครับ พอล็อกปุ๊บเวลาเราจะสตาร์ทนะครับให้กดปุ่มข้างบนนี้ค้างไว้นะครับ จนไฟเลี้ยวกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวดูไฟเลี้ยวนะครับ กระพริบแล้วปล่อยนะครับ เครื่องยนต์ติดเรียบร้อย เราสามารถดับเครื่องยนต์ได้เช่นกันนะครับ กดปุ่มเดิมนะครับ กดค้างไว้ นะครับ เรียบร้อยดับเครื่องยนต์แล้ว ในกรณีที่เราติดเครื่องยนต์ในรถนะครับข้างนอกอย่างนี้นะครับเอาสตาร์ทนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดับเครื่องยนต์ภายในรถกันนะครับ โอเคมาดูวิธีดับเครื่องยนต์ในรถครับ กดปลดล็อกเข้ารถก่อนนะครับ พอเราเข้ารถเรียบร้อยนะครับ ดูที่ปุ่มสตาร์ทให้เราทำการเหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกหนึ่งครั้งแล้วกดนะครับเครื่องยนต์ก็จะดับ เวลาเราสตาร์ทก็เช่นกันนะครับเหยียบเบรกหนึ่งครั้งแล้วสตาร์ทรถนะครับ ก็ทำการสตาร์ทเรียบร้อย นอกจากนั้นนะครับ เราเหยียบเบรกดับเครื่องยนต์ กดหนึ่งครั้งนะครับ เป็นไฟ ACC นะครับ เนี่ยนะครับ กล้องติดชุดวิทยุก็จะติดทำงานนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นไฟ on นะครับ วิทยุทุกอย่างทำงานครบหมดเลย กดอีกหนึ่งทีก็คือการดับนะครับ เป็นการ off นอกจากนั้นยังเป็นระบบกันขโมยด้วยนะครับเราล็อกรถให้ดูนะครับ แล้วมีใครบุกรุกเข้ามานะครับเปิดรถเราได้นะครับ ก็จะเป็นระบบกันขโมยจะไม่สามารถสตาร์ทได้เลยนะครับ เราก็ทำการปลดล็อกนะครับ นอกจากนั้น เวลาเราลงจากรถเนี่ย เราลืมล็อกรถนะครับ ลืมล็อกรถทีนี้ผมไม่ได้ล็อกแล้ว เพราะรีโมทเราห่างกับตัวรถนะครับ รถจะทำการล็อกเองเรียบร้อยนะฮะพอเรากลับเข้ามาที่รถนะครับ เรียบร้อยรถก็จะปลดล็อกให้นะครับ ออปชั่นดีๆอย่างนี้นะครับ อยากติดเพิ่มเติมรีโมท push start มาได้ที่นี่นะครับ AutoMate รู้ลึกรู้จริงบริการด้วยรอยยิ้มครับ